การนิเทศติดตามและการประเมินผลการจัดการศึกษานโยบายเร่งด่วนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Quick policy ปีการศึกษา 2565 และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษ-ยโสธร นโยบายข้อที่ 1 การนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โรงเรียนลมศักดิ์วิทยาคม ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติทั้ง 4 ด้าน ดังนี้ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โรงเรียนได้ปลูกฝังให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจที่ดีต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โรงเรียนได้ปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดที่ถูก ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิดที่ชั่ว ผ่านกิจกรรมคุณธรรม จริยธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนได้สนับสนุนให้นักเรียนได้เรียนสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร สอนให้พนักงานทำงานจนสำเร็จ อบรมให้นักเรียนรู้การทำงานให้สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ 4. เป็นพลเมืองดี โรงเรียนปลูกฝังให้นักเรียนเป็นพลเมืองดีของครอบครัว และสถานศึกษาผ่านกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา ได้กำหนดโครงสร้างการบริหารและการดำเนินงาน ด้านการเรียนการสอน ดำเนินงานโดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA รูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่นำไปสู่ความสำเร็จ นโยบายข้อที่ 2 ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง ทุกระดับชั้นตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมผ่านกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และผู้บำเพ็ญประโยชน์ ร่วมกับชุมชนเพื่อพัฒนาสัมพันธภาพภายในสังคม และสิ่งแวดล้อม พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ พร้อมสำหรับการดำรงชีวิตในสังคม ส่งเสริมครูให้เข้ารับการพัฒนาตนเองในรูปแบบต่างๆ อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งสร้างเครือข่ายกับองค์กรภายนอก เช่น วัด ชุมชน หน่วยงานการปกครองส่วนท้องถิ่น นโยบายข้อที่ 3 การศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาและบูรณาการสอนตามประชาธิปไตย โรงเรียนมีสภานักเรียนที่มีบทบาทหน้าที่ในการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยในโรงเรียน โดยการเป็นผู้นำนักเรียนร่วมพัฒนาเยาวชน นักเรียนในโรงเรียนให้มีระเบียบวินัย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสมรรถนะในการเรียนรู้ สามารถนำกระบวนการต่างๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มีความรู้ความเข้าใจในการปกครองตามระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้อง เป็นพลเมืองดีของสังคม เคารพกฎกติกา อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ จัดสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมประชาธิปไตย เช่น การจัดสภาพแวดล้อมบริเวณโรงเรียน ห้องเรียน อาคารเรียน โดยคำนึงถึงความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม น่าใช้ จัดป้ายนิเทศประชาธิปไตยในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากรในโรงเรียน ชุมชน และบุคลากรระหว่างโรงเรียน นโยบายข้อที่ 4 การพัฒนาการเรียนการสอน Active Learning ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับฐานสมรรถนะของผู้เรียน ในการออกแบบรูปแบบการเรียนการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของท้องถิ่น ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เช่น กิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชา IS กิจกรรมการเรียนการสอน STEM โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจและเรียนรู้อย่างมีความสุข ผ่านการทำงานเป็นทีม โดยมีเป้าหมายที่ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการ PLC นโยบายข้อที่ 5 พาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการตามระบบแอปพลิเคชัน พาน้องกลับมาเรียน มีการลงพื้นที่ค้นหาสำรวจติดตามนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และรายงานข้อมูลไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเป็นที่เรียบร้อย เพื่อติดตามค้นหานักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และออกกลางคันให้ได้รับการศึกษาต่อ นโยบายข้อที่ 7 Learning Loss โรงเรียนได้วางแผนการแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในการออกเยี่ยมบ้าน นักเรียนและพบปะผู้ปกครองเป็นรายบุคคล ครูออกแบบการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดแทรกกิจกรรมที่หลากหลายในการช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้นักเรียนที่เรียนตามเพื่อนไม่ทัน เช่น การสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนรู้ และครูลงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือนักเรียนภายในชุมชน โดยความร่วมมือของผู้ปกครอง รุ่นพี่ในชุมชน และผู้นำชุมชน นโยบายข้อที่ 8 RTNT ONET โรงเรียนจัดกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โดยการติวข้อสอบและทดสอบ O-NET ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การประกันคุณภาพ O-NET โรงเรียนจัดกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โดยการติวข้อสอบและทดสอบ O-NET ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นำผลการทดสอบไปวิเคราะห์ เพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการวางแผน และพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไป นโยบายข้อที่ 9 การดำเนินการด้านความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนได้มีการวางแผนการรักษาความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยร่วมกันวางแผนป้องกันแก้ไขควบคุมกำกับติดตามประเมินผลและรายงาน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภายใต้ความปลอดภัยของกระทรวงสาธารณสุข ประกอบกับนโยบายจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการด้านความปลอดภัย ตามมาตรการ 3 ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม ตามขอบข่ายของความปลอดภัยทั้ง 4 ด้านคือ ภัยจากความรุนแรง เช่น การทะเลาะวิวาท การกลั่นแกล้ง ภัยจากอุบัติเหตุ ภัยจากการละเมิดสิทธิ และภัยจากสุขภาพกายและสุขภาพจิต